Hello สวัสดีค่ะ วันนี้มาฟ้าก็จะมา flip-through สมุดระบายสีน่ารักน่ารักตะมุตะมิเล่มล่าสุดที่ได้จาก Amazon นะคะ เล่มนี้ได้มาตัวเล่มจริงๆอะราคา 400 บาท แต่รวมค่าส่งด้วย ซึ่งมาฟ้าซื้อทีเดียวหลายๆเล่มกับเล่มอื่นเพื่อให้ประหยัดค่าส่งรวมค่าส่งด้วยก็ หลายร้อยเหมือนกันนะคะ คือต้องเฉลี่ยกันไปเวลาที่ซื้อจาก Amazon หลายๆเล่ม แต่ตัวเล่มเนี่ย 400 กว่าบาท ซึ่งมาฟ้าเจอ Facebook ของศิลปิน แล้วก็ได้ดูรีวิว แล้วก็ชื่นชอบสนใจภาพแนวนี้ยังไม่เคยระบายนะ ก็จะมา flip-through ให้เพื่อนๆดูนะคะ ซึ่งมันเป็นสมุดระบายสีที่ชื่อว่า Fairy Tale Fantasia นะ แนวเทพนิยายแฟนตาซีนะ เป็นสมุดระบายสีที่วาดมือ อันนี้ชอบมากเลย แล้วก็สนับสนุนศิลปินวาดด้วยมือมากๆ เพราะเดี๋ยวนี้อะไรๆก็เป็นดิจิตอลนะ เขาก็ให้มา 25 ภาพคูณ 2 ก็คือภาพละ 2 แผ่นนะ คือมี 2 รูปนะ คือเราสามารถแบ่งกับเพื่อนระบายได้หรือว่าระบาย 2 ครั้งนะคะ แล้วก็ กระดาษเนี่ยเป็นภาพละแผ่นค่ะ นั่นแปลว่าลง marker ได้ แต่ก็ต้องหากระดาษรองไว้นะคะ ศิลปินชื่อว่าคุณ Julia Spiri นะคะ หน้าปกก็เป็นกระดาษ ธรรมดามากๆ กระดาษหนังสือธรรมดามากๆสุดๆนะ นี่ก็จะเป็น ด้านหลังนะคะ เป็นภาพตัวอย่างของเล่มนี้นะ แล้วก็มีเว็บไซต์ด้วย ซึ่งเว็บไซต์ของเธอเนี่ย นอกจากมีสมุดระบายสีเล่มอื่นๆ แล้วก็จะมีภาพระบายสีเป็นภาพขายสำหรับคนที่แบบสนใจที่จะระบายภาพถูกลิขสิทธิ์ไม่ต้องการซื้อทั้งเล่มนะ ช่วงนี้มาฟ้าเห็นเซลล์อยู่ที่ภาพละประมาณ 60 บาทนะคะ คือเราซื้อภาพหนึ่งเราสามารถปริ้นได้แบบ unlimited แล้วแต่เรานะ อันนี้ก็บอกว่า welcome to magical realm filled with enchanted creature ก็คือต้อนรับสู่อะไรอะสัตว์ในเทพนิยายอะไรอย่างเงี้ยลายเส้นที่มัน whimsical มาฟ้าก็แปลไม่ถูกนะ whimsical แบบลวดลายอะไรอย่างงี้มั้งลวดลายที่มันแบบว่า wonder มหัศจรรย์แปลกประหลาดอะไรอย่างงี้Fairy Tale Fantasia บรรยายเกี่ยวกับเนื้อหาสาระภาพในเล่มนี้ซึ่งมันน่ารักจริงๆ แล้วก็ฟุ้งฟิงนะแล้วปกติมาฟ้าเป็นคนไม่ค่อยชอบระบายภาพคนนะ แต่เล่มนี้มันน่ารักมากนี่เป็นภาพตัวอย่างนะ มาเดี๋ยวจะเปิดให้ดู แต่ก็พูดตรงๆนะว่าส่วนตัวผิดหวังเล็กน้อยตรงที่จริงๆแล้วกระดาษไม่ค่อยได้ดั่งใจนะมันแล้วแต่คนชอบแต่มาฟ้ารู้สึกว่ากระดาษบางเกินไป แล้วก็มันระบายสีไม้ติดค่อนข้างยากนะ เรื่องเดียวที่ผิดหวังนะนอกนั้นชอบมากนะ มาดูกันว่าทำไมมาฟ้าถึงชอบเล่มนี้เป็นพิเศษ หน้าแรกนะคะ ก็แบบเรียบง่ายเลยนะ ก็จะมีภาพมาให้เราระบายสีแล้วก็เขียนชื่อเจ้าของสมุดระบายสีนะ ก็จะเป็นภาพละแผ่นค่ะ ด้านนี้ไม่มีอะไรเลย เป็นภาพละแผ่นนะ คือจะเห็นว่าภาพเนี่ยมันจะมีความเป็นกึ่งกึ่งโทนเทาหรือ grayscale นะ แล้วก็ให้ความรู้สึกวาดมือเต็มที่อ่ะ มันมีแบบวาดลายเส้นแบบ เขาเรียกอะไรวาดลายเส้นแบบคร่าวๆอะไรอย่างเงี้ย มันรู้สึกว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่เวลาระบายสีน่าจะให้ความรู้สึกใหม่ๆ ซึ่งมาฟักก็ลองระบายแล้วก็ยังจับทางไม่ค่อยถูกแต่ก็รู้สึกแปลกใหม่นะ ส่วนกระดาษบางมาก ซึ่งบางไม่เท่าไหร่ แต่ระบายแล้วแบบเราพยายามเปลี่ยนสีไม้แล้วนะ ก็รู้สึกว่ามันระบายยาก ระบายให้ได้ดั่งใจยากนะ มาเนี่ยจะมีความเป็น grayscale หน่อยๆอ่ะน่ารัก ฟุ้งฟิ้ง ส่วนกระดาษก็แบบ กระดาษประมาณกระดาษ A4 ออฟฟิศทั่วไปเลยอะ แต่อยากจะบอกว่ากระดาษ A4 ออฟฟิศระบายดีกว่า อันนี้เราฟ้าแอบผิดหวังนิดนึงนะคะ แต่ที่น่าแบบเขาเรียกน่าระบายก็คือลายเส้นของมันความน่ารักของมันนะตรงนี้ที่มาฟ้าชอบนะตรงนี้ที่ถูกใจนะ นี่ รถม้านะคะ ก็จะเป็น25ภาพ คือเป็นภาพที่ระบายง่ายๆไม่ซับซ้อนแต่ระบายออกมาแล้วน่ารัก เด็กผู้หญิงส่องกระจก ลายเส้นดูมีอะไรอ่ะคือบางทีเราอาจจะอยากระบายภาพสวยๆแต่ภาพสวยๆก็ระบายยากแต่นี่เป็นภาพสวยๆที่ระบายง่ายอันนี้ชอบมาก ภาพนางเงือกนะระบายไม่ยากเลยแล้วก็ด้วยความที่มันมีกลิ่นอาย grayscale โทนเทาหน่อยๆนะอันนี้ก็น่ารัก ภาพจริงน่ารักกว่าที่มาฟ้าดูผ่าน YouTube นะ แต่กระดาษก็คือแบบอย่างเงี้ยใครที่สาย marker นะน่าจะ happy น่าจะเหมาะกับ marker มากๆดูความน่ารักของเขานะ อันนี้ก็น่ารักขนมแมว คือชอบลายเส้นเขามากๆเลยนะคะซึ่งจริงๆถ้าบ้านใครมีปรินเตอร์นะไม่ชอบกระดาษก็คงจะต้องไปเขาเรียกอะไรถ่ายเอกสารลงกระดาษที่ชอบหรือใส่ปรินเตอร์สแกนใส่ปรินเตอร์อะไรก็ว่าไปนะ แต่ก็ยังดีที่แบบเป็นภาพแผ่นนะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะลง marker อะไรก็ว่าไป แล้วมันมีโทนเทาอยู่แล้วอะเราจะไล่สีเองหรือไม่ต้องไล่สีลงสีสบายๆง่ายๆเลยก็ได้นะ น่ารักมากๆเลย เนี่ยมันจะมีรอยดินสอกลิ่นไอแบบอย่างเงี้ย น้องปลามีลมคือแบบว่าน่าระบายมากแล้วก็น่ารักอ่ะอันนี้มังกร แต่กระดาษมาฟ้าไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงภาพสวยมากภาพน่ารักมากทำไมเงากระดาษดีทำให้แบบมาฟ้าพูดตรงๆอ่ะนึกถึง สมุดระบายสีของโจฮันนาบัสฟอร์ดซึ่งถ้าเป็นเวอร์ชันของต่างประเทศเนี่ย ไม่ผิดหวังเลยกับกระดาษดีโคตรโคตรดีเทพๆนะ ส่วนราคาของโจฮันนาเล่มนึงก็ แพงกว่าเล่มนี้นะก็น่าจะแพงตามจำนวนภาพแล้วก็ตามเนื้อกระดาษด้วยหรือเปล่าเขาจะประหยัดอยากเข้าถึงคนเยอะๆหรือเปล่าทำไมกระดาษแบบ มาฟ้าก็บ่นแอบเสียใจนิดนึงอันนี้ก็แบบลองสีจะเห็นว่าแบบเฮ้ยน่ารักไหมอันนี้ลองสียี่ห้อมีเดียมเป็นสีไม้ของไทยที่เกรด อยู่กลางๆค่อนข้างไปทางศิลปินก็รู้สึกว่ามีเดียมเนี่ยพอถูถ่ายคือระบายแล้วไม่ค่อยขัดใจเท่าไหร่ก็คือถ้าฉันจะระบายเล่มนี้ฉันต้องใช้สีไม้มีเดียมหรือที่มันมี feeling คล้ายๆมีเดียมถึงจะระบายกับเล่มนี้ได้แต่ขนาดใช้โฮบายมาโก้ทริบิลหรือว่าใช้มาสเตอร์อาร์ตนะ ก็ยังไม่ค่อยโอเคมาสเตอร์อาร์ตยังโอเคแต่โฮบายกับมาโก้ทริบิลมันจะคล้ายๆกันอะ feel ไม่โอเคกับเล่มนี้เลย นี่ก็เพิ่งระบายเสร็จไปนะนี่อันนี้เป็น Master Art Pastel นะซึ่ง Master Art เขามีความสดนี่ขนาด Pastel นะยังสดขนาดนี้นะคะส่วนนี้เป็น Marco Tribute นะซึ่งมันไม่ถูกกับกระดาษนี้เลยนะแล้วก็มีแซมแซมโฮบายนิดนึงนะด้วยความที่ Master Art มันเป็นสี Pastel มันจะขัดสีมาตรฐานสีปกติสีน้ำตาลสีดำไปแล้วฟ้าก็โฮบายมาเติมโฮบายกับ Marco Tribute เนี่ยมันคล้ายๆกันแต่ว่าโฮบายเขามี Lightfast แล้วก็คุณภาพการผลิตของเขาแบบได้มาตรฐานส่วน Marco เนี่ย มาโก้เนี่ยแมวฟ้ายังอยู่กับมันไม่ค่อยมากพอนะ คือบางกระดาษมันก็แบบ creamy แบบนุ่มสุดๆเขาเรียกอะไรแบบเม็ดสีแน่นสุดๆนะแล้วก็มีความทึบแสงแต่บางกระดาษหรือสีบางแท่งอะสีบางแท่งแบบพอระบายแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยเหมือนมันไม่ติดกระดาษ น่าจะเป็นทั้งที่กระดาษและสีไม้นะ อันนี้จะเป็นแท่งสีฟ้าแท่งเดียวแท่งอื่นปกติ แท่งอื่นระบายแล้วปกติแต่แท่งสีฟ้าระบายแล้วมีปัญหาพอเปลี่ยนมุมมามุมนี้กลับไม่ค่อยมีปัญหาก็คือรู้สึกว่า Marco Tribute เนี่ย คือเหมือนกับเขาทำได้ดีแต่ยังไม่คงที่หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะฟ้าก็ยังตัดสินใจไม่ได้นะ คือโฮบายกับ Marco Tribute ก็สูสีมากแต่ว่าราคาไม่สูสีนะ ถ้าแบบประหยัดแล้วอยากจะ feel ว่าแบบโฮบายเป็นประมาณไหน ก็มาลองมาโก้ก่อนก็ได้ว่าราคาถูกกว่าเยอะมาก หรือลองโฮบายชุดเล็กนะ ถ้าอยากจะรู้ feel ของโฮบายเพราะว่าสีไม้ญี่ปุ่นมาฟ้ามีหลายเซตมันจะมีบางอย่างที่แบบเป็นเอกลักษณ์ของสีไม้ญี่ปุ่นที่แบบหลับตาระบายแล้วรู้เลยว่าเป็นสีไม้ญี่ปุ่นนะคือถ้าอยากจะลองนะ Marco Tribute กับโฮบายไม่โอเคกับกระดาษนี้ Master Art พอถูไถนะคะ แล้วก็ medium มีภาพแกะ เนี่ยมันน่ารักแบบนี้ดูแมวสิดูแมวทุกคนดูแมว เนี่ยแหละ ที่ทำให้แมวฟ้าแบบไม่ได้หาข้อมูลเกี่ยวกับกระดาษ คือก็พอเห็นว่ามันบางแต่เราระบายสีรูปภาพ A4 ได้อะมันไม่มีปัญหาเลย A4 นี่คือสีติดดีแทบทุกยี่ห้อนะเราก็เลยไม่ได้กังวลไง แต่พอมาเจอจริงๆเรารู้สึกว่ากระดาษนี้มัน กัดฟันนิดนึงกับภาพดูภาพน่ารักมาก กัดฟันนิดนึง เสียดาย อยากรู้ว่าศิลปินคิดอะไรอยู่ มันก็แล้วแต่ความชอบแต่ละคนนะคะ เพื่อนๆอาจจะแบบ เอ้ย ไม่เห็นเป็นอย่างแมวฟ้าพูดเลย มันแล้วแต่คน แล้วก็คงจะแล้วแต่ feel แมวฟ้าด้วยว่าแต่ละวันแมวฟ้าเป็นยังไง ใช้อุปกรณ์อะไรมาก่อนหน้านี้ บางที feel ความรู้สึกในการใช้สีไม้ระบายสีมันก็เปลี่ยนไป ในแต่ละวัน ก็จะชอบภาพนี้ก็จะเห็นว่ามันมีซ้ำนะ มันจะมีซ้ำละคือภาพละสองหน้าค่ะ แต่เดี๋ยวก็จะเปิดให้ดูทั้งเล่มนะคะไหนๆก็เปิดแล้ว คือเราอาจจะระบายภาพเดียวกันแต่คนละแบบ ก็เป็น challenge ได้นะ หรือแบ่งกับพี่กับน้องระบาย อันนี้ก็จะเริ่มซ้ำแล้วนะ หรือบางทีถ้าเราแบบซ้อมมืออย่างเงี้ย ซ้อมมือหน้าหนึ่งระบายจริงอีกหน้าหนึ่งเขาก็ให้มาภาพละ2แผ่นนะคะ ก็จะประมาณนี้มันก็ซ้ำแล้ว Made in USA นะปี 2024 คือใหม่โคตรใหม่กิ๊กเล่มนี้นะ หน้าปกด้านหลังนะ ก็ถือโอกาสเมาท์มอยเรื่องสมุดระบายสีไปด้วยนะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะเจียดเวลาวันละนิดวันละหน่อย หรือแล้วแต่จะวางแผนตารางเวลาเพื่อที่จะมาดูแลจิตใจฮิวใจตัวเองด้วยการระบายสีกันเยอะๆนะคะ แมวฟ้ารอชมผลงานของเพื่อนๆอยู่ทุกคนเลยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Happy Coloring บ๊ายบาย.